มา หน่อยสู้คักได้บางหน่อยนะครับ บืนให้เขานะ อ่าง ค่ำหนึ่งเลยนะครับ ตอนมื้อนี้ลมมันแห้งหลาย สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม เขาใหญ่ไปลอยครับมื้อนี้มากับอาจารย์ไหมครับผม
ต่อไก่ต่อไก่
ต่อต่อไก่เนี่ยต่อนกเนี่ยมื้อนี้ครับผม
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไก่มาแล้วไก่มาแล้วครับ
ไก่มาแล้วไก่มาแล้ว
นี่ครับต่อไก่ไปนี่ครับศีสาครับผมไก่ต่อนะครับ เอานกมานำครับผม มาแล้วมาแล้วไก่มาแล้ว ครับ ยางเลาะอยู่พุ่น ครับไก่เขาอยู่นี่ครับ เปิดตัวนกต่อตัวใหม่ครับผม ใหม่ๆสดๆจริงๆเลยพี่น้อง ของอาจารย์ไหมก็ใหม่ๆครับผม
คือกันครับ
เฮ้ย ใหม่ๆเลยมื้อนี้เปิดซิ่งทั้งสองตัวเลย เอา ใส่สายพเนียดได้มื้อนี้
จวกหัวคือ
แต่ว่าลมแห้งมันนี่เนาะ ลมมันก็ อากาศบ่ค่อยดีปานใด มาลุ้นมันครับผม ไปหาใส่นกกันครับ ปวดครับอาจารย์ไหมครับผม รถถังรถถัง
รถถังครับ
แต่ว่าหมอนี่บ่ทันมีซื้อเด้อ นะครับเป็นนก นกในสองตัวเนาะอยู่เนาะเพิ่นเนาะ
เพิ่นว่าในสองตัวอาจารย์ใหญ่
นี่ในสองตัวแล้ว ครับใส่สายพเนียดด้วยมื้อนี้
เพิ่นมาอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยคือต้นแถวนี้แหละ ไปพุ่นเห็นคันนะพุ่นเนาะ
ครับ
ไป ใส่ไปนี่ครับ นี่ครับผมใส่ไปนี่ครับ มีนกปลาขันอยู่พุ่นครับพุ่น พุ่นครับเสียงใหญ่ๆครับผม ครับจานไม้ใส่พุ่นครับ มารุ่นมาครับสิเข่าวะ นกไม้สำเร็จเนี่ย ไม้น้ำเฮาแล้วแต่ว่าเก่าเพิ่นอยู่ นะครับ เอารุ่นมั้งครับผม ครับขันนะครับผม พุ่นครับ ตัวนั้นเรียกนกนะครับผม โมนี่ขันโยนเสยอยู่ อ๋อ มานี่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  นี่มาตรงหัวนี่ ห่วย มาจากไหนท่านนี่ <laughs> ไม่เห็นนกต่อติ เออ คนเรียกอยู่พุ่นหมอนี่ เรียกไงแล้ว เขาพวกไก่นกเขาพวกนกครับ คุณเอา ห้วย คือเขามาทางนั้นบ่นี่ นกกับเขาเพราะนกไก่เขาเพราะไก่เอ้า <laughs> จานไว้สิเตรียมแลน <laughs> หวานมาจากไหนคือบุตรีล่ะ ท่านเอ้ย ลูกขึ้นดิติ ลูกขึ้นดิบ่ นกกับพ่อนกยางมั่นเลยบัดนี้ เอ้ามันคือบุตรีขึ้นมาไหม ก็ยังมาใส่ทั้งนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันยางรออ้อมก่อน เต็ม เต็มคอครับพี่น้อง
นี่จังไดบักหวายหน่อยจัดให้แล้ว
หวายเห็นแล้ว ทั้งนกทั้งไก่เลยบัดนี้ <laughs> ลมแห้งครับพี่น้องเลย เป็นทาเลย เล่นดีอยู่เนาะ ถือว่าเล่นดีอยู่แต่ว่ามัน ลมมันแห้งหลายแล้วมือ เอามือหนา โอ้ยเบิ่งลมครับ พะเนียดกับตกพี่น้องเลย โอ้ เล่นดีอยู่ นกไม้ก็ได้ แต่ว่านกปลามันก็ คือว่าลมมันแห้งมันก็หนีเนาะ ครับพี่น้อง มันต้วนอยู่นี่ มาเลสายพะเนียด ลมมันแห้งหลายครับ น้อยสู้คักได้บักหน่อยนะครับ บืนให้เขานะ อ่าง ค่ำหนึ่งเลยนะครับ แต่มื้อนี้ลมมันแห้งหลาย สายพะเนียดครับ เป็นมาเล่นะครับตัวนี้เสียงใหญ่ อยู่ในเจ้าของเก่ามันได้สองตัวนะครับบักนี้ครับ อ่างค่ำหนึ่งสองค่ำนี่แหละอ่างหลงหลงนะครับตัวนี้ นกอ่างหลง โดนๆจังอ่างนะครับ ใครเนี่ยจะได้ไกลครับมันนี่มุตีล่มครับอาจารย์ พี่ลึก โอ้ย หวาดล่มครับ ได้นกสิขันพุ่นนะ โอ้ โอ้ โห ต้นไม้สิหักใส่หัวสิเนี่ย ไข่แต่หมานพี่น้องเลย สองตัวเลยมันนี่บอกไว้จัดให้ ผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนาะ
อืม นะก็ได้กินอยู่
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง ตัวแม่
แม่ก็งามเนี่ยแม่ร้อยแม่ปลาร้อยเด้นี่
นี่แหละเออ
มันผสมกันดน
แต่ว่านกโบหมาน หมานไก่มาเนี่ย ตัวแม่มาติดก่อนเนาะ
อืม
สมักผูสองตัวเรียบร้อยโอ้ หักขนาด ผู้หนึ่งแม่หนึ่งครับพี่น้อง เลี้ยวเลี้ยวเศร้าอะไรมือเนี่ย
เดี๋ยวเสาแล้วมื้อนี้
โอ้สวายเฮา หนารอเฮา ลูกผสมเลยตัวเนี่ย
เออ
ไปให้ได้กลับบ้านหน่อยอาจารย์ ไปออกเสียหน่อยว่าเป็นเรื่องดอกนะนำบักน้อยๆนะ ให้รักษาไก่ <laughs> สิรุดมือพร้อมนะนะนะ ขันดีอยู่ นกโบหมานหน่อยหมานไก่ ไปกลับบ้านเฮาบัดนี้ ได้
พี่น้องเลย
ได้ไก่ป่าแล้วจะขึ้นรถบัดนี้
ไปต่อจะฟ้องแล้ว
ลืมไก่ต่อ โอ้เกือบเนาะ ไปในสองในสอง สองแต้มครับพุ่น แต่ว่านกเขาบ่หมานครับไป กลับบ้านอาจารย์ ขอบคุณหลายๆครับผม ฝากหน่อยๆไป โอ้นี่บอกน้อยๆนี่ไม่เรื่องครับ